คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลตามต่อเลขบอกลาภงวด 16 ตุลาคม 2563 หลังจากที่ทำสถิติ 5 งวดติดมาแล้วนะครับเลขบอกลาภเราไปดูผลงานงวด 1 ตุลาคมที่ผ่านมาครับรางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 837 893 เลขท้าย 2 ตัว 59 ครับเลขบอกลาภงวดนี้เป็นงวดที่ 6 นะครับ 5 งวดผ่านมาทำสถิติถูก 5 งวดติดต่อกันนะครับงวดนี้เป็นงวดที่ 6 ครับเลขวิ่งเลข 5 ก็วิ่งเข้าไปที่ 59 นะครับก็ถือว่าเข้านะครับถึงแม้เลขชุด 3 ตัวเลขชุด 2 ตัวพลาดไปนะครับเราตามต่อเลยครับงวด 16 ตุลาคม 2563 ที่จะถึงนะครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างนะครับงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2563 เลขบอกลาภก็ให้เลขวิ่งมาเลข 1 เลข 2 เลข 8 แล้วคู่รวยชุด 3 ตัว 1 2 8 2 3 8 8 3 5 3 5 6 แล้วคู่เด่นครับเป็นเลขชุด 2 ตัวมาทั้งหมดทั้งมวล 12 ชุดได้แก่ 1 2 1 7 1 8 2 2 2 3 2 8 8 3 8 5 8 6 3 2 3 5 3 6 ครับที่ชุดสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับก็เป็นชุดเด่นนะครับชุดเด่น 3 ตัวได้แก่ 1 2 8 8 3 5 ชุดเด่น 2 ตัวได้แก่ 1 2 2 8 8 5 แล้วก็ 36 ครับเลขวิ่งท่านผู้ชมจับตาไว้ดีๆนะครับไปเทียบกับสำนักอื่นดูนะครับเป็นแนวทางไว้ก่อนครับเก็บข้อมูลไว้ก่อนเราก็จะได้มีเลขเด็ดไว้เก็บเป็นข้อมูลแล้วก็ไปเทียบกับสำนักอื่นนะครับเลขชนกันชุดไหนชนกันก็จัดกันไปได้เลยนะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมไทยนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขบอกลาภงวด 16 ตุลาคม 63 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ